ค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรรา พระธาตุขามแก่น จงอางคร่างสอดแจ้ง หมอลำเสียงวิหค เมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ พี่น้องเอ้ย มื้อว่างค่ะ มื้อบ่มีเวียก บ่ได้ไลฟ์สดได้หยังค่ะ ก็มาหาเก็บเห็ดค่ะ คือเก่าคือเดิมล่ะค่ะ มากับคุณแม่พูนค่ะ คุณแม่พูน ทรัพย์พูนศรีค่ะ เบิ่งกะตาเมียหัวหน้าแหน่ อิจิอยู่ พุ้น ประชากร มีพูนพาหมู่มาเก็บเห็ด เบิ่งแหน่พี่น้อง
ปิดแม่ มาปิด
ไปแม่
ข้าวไอ้สู้มากินข้าวโพดซื่อ ดอกแรกจะเป็นเห็ดอะไร มาดูกัน
ไปลุ้นกันค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิได้หรือบ่ได้ค่ะ ใส่เห็ดอยู่นี่ โอ้ย ตั๋วเมียหัวหน้ามาเก็บเห็ด พี่น้อง ขี้ตกขี้ซี่ เห็ดบ่มีก็สิเอาขี้ซี่เนี่ยไปอ่อยไฟ เนี่ยมันสิจูดง่ายเนาะ บ่ได้เห็ดค่ะ บ่มีเห็ด เห็ดหมดพี่น้อง เห็ดอึด เก็บเอานี่ไปอ่อยไฟ อ่อยไฟดีตะนาย เปลี่ยนสูตรค่ะ เปลี่ยนสูตร อ่อยไฟดีคัก จูดติดบึมบึม บ่ได้จักดอก เห็ดบ่มี เห็ดอึด ทำไมเพิ่นเก็บหมดแล้วก็บ่จัก มาแต่ว่าบักกวางบักไก่พี่น้องเอ้ย หากินลำบากคักเมียหัวหน้า หัวหน้าจั่งใด๋จั่งปล่อยให้เมียหากินลำบากคัก เปลี่ยนตัว เปลี่ยนเมนู <laughs> บ่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องได้อย่างหนึ่ง นี่ เอานี่ไปอ่อยไฟดีกว่า ยางไม้ค่ะ จากธรรมชาติค่ะ เชื้อไฟจากธรรมชาติ ติดไฟดีคือหยังนี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้พอแกง พี่น้องเอ้ย มาอึดแท้ ไปไสกะแปนเอิดเติดอยู่ แห้งคอลออยู่ ขี้ตก ขี้ซี่ แมงเจาะต้นไม้ ออกมาเป็นยางเป็นหยัง มันก็ไหลออกมา ตกลงมาข้างล่าง เพิ่นเลยเอิ้นว่าขี้ตกค่ะ ขี้ซี่เพิ่นก็เอิ้น นี่ ขี้ตกค่ะ ขี้ไต้ ขี้ซี่ ขี้ยาง ขี้ตก ขี้ไต้ ต้นไม้ค่ะ ต้นจิกนี่ เห็นบ่ ไหลออกมาจากนี่
ไปจอดป้านี่
พี่น้อง
ขอซื้อก็บ่ขาย
ดอกงามอยู่เนาะ
เนี่ยจง เบิ่งเลย
นี่พี่น้อง จะแล้วค่ะ จะแล้ว สวัสดีค่ะ มันซุ่มอยู่ เอาเก็บแม่ อุ้ย ดอกนี่แม่เนาะ ป้าเบิ่งแม่ มันพอ มันลอดพ้นสายตาเข้าไปได้จังใด
นี่น่ะ เราบ่เห็นหง เราบ่ได้
เห็ดหำพระพี่น้อง เห็ดหำพระ พี่น้อง เห็ดหำพระ นี่ โอ้ย ดอกนี้ใหญ่คัก พุ้นน่ะ <laughs> เห็ดหำฟานค่ะ แต่ว่ามันเหลือง เขาเลยเอิ้นเห็ดหำพระ นี่ ดอกนี้น้อยนี่ โอ้ย นี่ดินพี่น้อง เห็ดหำพระพี่น้อง เห็ดหำพระ เห็ดดินพี่น้อง เห็ดขาวแป้ง โอ้ย ดอกใหญ่อยู่
เอา
เอาซะดอกนั้นเจ้า เอาซะ ว่าสิเอาดอกใหญ่นี่ดอก
เอาจังได๋สิเห็นไข่อันนี้อยู่บางๆ พุ่น เห็ดละโงกไหม
ไหนแม่
เนี่ย โอ้ย ม่วนกุ๊บ
เห็ดหำฟาน
ไป
เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดข่า อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดเผิ้งเขา เนี่ย แม่นแล้วบาดนี้ มันเป็นของจงอาง ระโงกขาว นี่ มานแล้ว มานแล้ว สวยๆ เลยค่ะ เห็ดหำฟาน พี่น้อง เห็ดหำฟาน เห็ดหำฟานพี่น้อง ดงเห็ดหำฟาน นี่ สีเหลืองงามคัก เห็ดหยังนี่พี่น้อง แม่นบ่นี่ หึ เห็ดอีหยัง นี่ดอกหนึ่ง คือแห้งแท้ เห็ดอีหยังบุ คือเห็ดระโงกอยู่ แต่ว่าก็จักเป็นจั่งใด เก็บไปเบิ่งก่อน นี่ พี่น้อง มันเห็ดอีหยังวะนี่ คือเป็นสีนี่ ดำๆ นี่เห็ดหำฟาน เฒ่าไปนี่ เฒ่าแล้วก็มี เห็ดขาวแป้งค่ะ เห็ดดิน เห็ดดิน นี่เห็ดเผิ้งหยังนี่ เห็ดเผิ้งด่างแห เนี่ย แม่นแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เฒ่าแล้วมึงเนี่ย เอาได้แต่ขา <laughs> ดอกเอาบ่ได้ดอก นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ นี่เห็ดดิน นี่พี่น้อง แม่นแล้วบาดนี้ นี่ แม่นแล้วบาดนี้ เฮีย พี่น้องเอ้ย เนี่ย เมียหัวหน้าหมานแล้ว หมานแล้ว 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 นี่พี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้ว นี่ นี่ จุ่มๆ งามๆ พี่น้อง โอ้ย ว่าแม่นสิบ่ได้ดอกจุ่มแล้ว ได้อยู่ นี่ โอ้ย พี่น้องสิ นี่ โอ้ย กินหมดแมงก็ได้ แฮงหลาย นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ข้อยก็ได้หมู่หนึ่ง โอ้ย พี่น้อง ได้ผู้ละตาแล้วค่ะ สะออนหายป๊าดดอกนั่นแหม นี่ อันนี้ของเมียหัวหน้าค่ะ ดอกนี่แม่เนาะ
ต้นตระกูลมัน
เออ ต้นตระกูลเงาสักหลาดมันต้นนี้บ่มันขาซ้ำแขนพุ่นบ่ พุ่นน่ะ
เก็บไปเรื่อยๆ เฮา
อันนี้เห็ดแป้งค่ะ เห็ดขาวแป้ง เห็ดดิน เห็ดดิน โอ้ย หักหมด เห็ดละโงกผู้ขาก็ได้ นี่ เห็ดดินพี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดดิน เห็ดข่า เห็ดหำฟานพี่น้องเอ้ย หลายคัก ดอกใหญ่คัก เห็ดหำฟาน โอ้ย เป็นเงา เป็นเงาอยู่ พุ่น ดอกใหญ่หลาย งามหลาย พุ่นน่ะ
สวยแล้วพี่นี่หากินเป็น แม่จะได้
ใส่พวกเนี้ย
ปล่อยตัวถามว่าแม่จะใส่
ใส่มาเบิ่งกันน่ะ โอ้ย พี่น้องได้อยู่ ผู้ละแกงอยู่ สมแล้วบาดนี้ พี่น้อง บานคักบานแน่ นี่ ตูม งาม ฟาดจะว่าหัวขาดพี่น้อง ถืกแสค่ะ ฟาดหัวขาดคอรอ ว่ามันบ่แม่นเห็ด พี่น้อง โอ้ย ล้นหมดแล้ว ล้นตาแล้วบัดนี้ ตายห่า ซื่อๆ พี่ พี่น้อง ล้นตาแล้ว บ่มีหม่องใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยอยากฟ้อนเด้บัดนี้ มีแต่เห็ดละโงกขาวมึงเนี่ย ยัดตาอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย เพีย มึงเนี่ย โอ้ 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 สะออนเห็ด สะออนเห็ด เครื่องบินก็มาเพราะเครื่องบิน พี่ เห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดละโงกทั้งนั้นเลย ละโงกทั้งนั้นเลยค่ะ ละโงกทั้งนั้นเลย พี่น้องเอ้ย แม่นทั้งนั้นเลย เห็ดละโงกเพีย พุ่น เห็นบ่ อุ้ย สะออน สะออนพี่น้อง พี่ มึงเนี่ย เฮ้ย ตะมันคัก จนว่าล้นตาเมียหัวหน้า พี่ หมดหม่องใส่ มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่น มึงเนี่ย โอ้ย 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 ล้นตาเลยพี่น้อง <laughs> เสียวใส่จังใดล่ะ ฮะ มันล้นแล้ว หมดหม่องใส่ <laughs> ให้หัวซะเถอะเว้ย ดอกนี่ขาด พุ่นพี่น้อง ขาวๆ พุ่น โอ้ยพี่ ตาย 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 เห็ดละโงกคือออกคักออกแน่แท้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ล้นตา หมดปัญญาสิเอา พี่น้อง เป็นเงา เป็นเงาอยู่ โอ้ย สะออนเด้ หมดปัญญาพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ มาเด้อ มาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำเมียหัวหน้า เบิ่งแน่สิใส่จังใดได้นี่ มันล้นตาแล้วนี่ เห็นบ่ กะต่าก็เอามาหน่อยๆ ส่ำโปหำนี่ ล้นตาล้นมองแล้ว โอ้ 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 ตายซื่อๆ เบิ่งแน่ ล้นกะต่าแล้ว หมดปัญญาพี่น้องเอ้ย จักสิเอาใส่ไส ล้นคักล้นแน่ สิบ่ได้ถอดเสื้อโซนเอาบ่ เบิ่งแน่พี่น้อง ล้นตาจะว่าได้กองไว้พี่น้องเอ้ย มันหลายหลาย พุ่นน่ะ โอ้ย มันโพดมันเหลือแล้ว โอสวามากไก่มากกวางแน่
หามีดซอยแม่นั่นล่ะ
พี่น้องเอ้ย สะออนบ่ ผู้ใดว่าเมียหัวหน้าหาเห็ดบ่หมาน เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย หมดปัญญาพี่น้อง พี่น้อง หมดปัญญาสิเอาเมือเอาไป สะออนหลายเห็ด โอ้ย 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 เกิดมาพอหัวก็เคยพ้อเคยเห็น เพิ่นเปียงจะบ่มาเก็บ พุ่น ขาวโลกอยู่พุ่น พุ่นน่ะ เก็บแม่เก็บ ตาย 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 โอ้ย หมดปัญญาใส่แล้ว หมดปัญญาใส่ สะออนเห็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียไปจังใดได้ มันล้นแล้ว มันล้นพอแฮงเลยเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนเด้ สะออนเด้ อยากฟ้อนเด้บัดนี้ ผู้ใดก็บ่แพงดอก หิมาเก็บนำกัน มาเอาเด้อ ได้บ่ทางผุ่น มาเอาเด้อ มาเอาเห็ด สะออนเด้ ข้อยอยากฟ้อนใส่เด้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เศร้าอยากกับหม่องรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย หลายหลายล้นตาไป สาวเจ้าอามหมดปัญญาค่ะ มึงเนี่ย กระต่าข่อยยังซ้ำโปหำนี่บัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย สะออนเด้ สะออนเห็ด แม่เอากระต่ามาใส่แม่ เอากระต่ามาใส่แม่ เบิ่งแน่พี่น้อง ล้นกระต่าแล้ว หมดปัญญาขนไป หมดปัญญาเอาไป เห็ดแหม มึงแน่ โพดโพบ่ อัศจรรย์ เกิดอยู่ข้างฮั้วคักแน่ พี่ <laughs> อิ้ว อยากฟ้อนเด้ กูอยากฟ้อนใส่เบิ่งเด้ <laughs> ผู้ใดก็ล้นตา ล้นตา ล้นตา พี่น้องเอ้ย สะออน สะอื้น สะอื้น สะออน คันแม่นมามื้อเช้านี่คือสิงามค่ะ คือสิบ่บานจังซี่เนาะ คือสิพอสูบรูปสิบรีบนี่ พี่น้อง โอ้ย สะออน โอ้ย เอ้า ขาดซ้ำ หักซ้ำ ห่าเอ้ย เสียดายเด้ งามๆ แหม ดอกใหญ่ๆ ซ้ำแหม โอ้ย โอ้ย ขาดซ้ำ มุนมุนมุน ห่าเอ้ย มันอยู่เลิก เอาบ่ได้ โอ้ย พี่ มุนซ้ำพี่น้องเอ้ย เสียดาย นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างกัน ไข่ใหญ่ๆ พุ่นนะ โอ้ย อยู่เลิกคัก โอ้ย พี่น้อง เอาบ่ได้เลย โอ้ย เสียดาย เสียดาย โอ้ย พี่ โอ้ย มุน นี่พี่น้อง ดอกใหญ่มัน เอ้ย บานตึงเคิงอยู่พุ่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออน โอ้ย บ่ได้ขาอีกแล้ว เฒ่าแล้ว โอ้ย สะออนเด้ พี่ พี่ บานหมด โอ้ย เฒ่าแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ ดอกใหญ่เพิ่น โอ้ย หักแล้ว ขาหักขามุ่นหมดแล้ว ดอกก็มุ่นแล้ว โอ้ย บ่เอาดอก ปล่อยให้เพิ่นเชื่อไปนี่ละ พี่น้องค่ะ นี่
<laughs>
เครื่องแรกค่ะพี่น้องเอ้ย อัศจรรย์บ่ โอ้ย เห็ด โพดโพพะโลพะงาน โพดโพยโค้ยเสียก คันมื้อเช้านี่คือสิเสียกคุยลุยคายลายอยู่เนาะ ไปพ้อคือสิเว้ย
โอ้ย
คือสินั่งเอา นั่งเอา นำเอาเนาะ แม่ยายพูนบ่ได้เห็ดเฒ่าคือเจ้าของแท้ หือแม่
เฒ่ากะซ่างแม่มันเถาะ
มาพ้อส่งที่มันบานเนาะ
บ่ มื้อเช้านี่มันสิซ้ำนี่ มันพอสุบรูปซ้ำนี่ อันนี้มันสวยแล้วเนาะ ก็บายแล้วเนาะ มันก็บานสยามตัว
เดี๋ยวกูพาไปป่าแปนพุ่นอีก
ป่าแปนหรือป่าหก
ทางพุ่น นี่ทาง เดี๋ยวเขาสอดไปทางหน้าเขาอีแดง
นักสะดำของเฮาค่ะ ทองพูนหนวดเหล็กค่ะ
แล้วก็ไปป่าหกมันบ่
คุณแม่ทองพูนหนวดเหล็ก
ป่าหกข่อยว่ากะสิออก
ปอกกี้หี
สวัสดีค่ะ
ปอกกี้หีเหล็ก
พบกันเลยกับน้องปอกกี้ ศิลปะหมอลำเสียงวิหค
อันนี้น้องค่ะ
ไปหา
คุณโซเฟอร์คุณแม่นั่นค่ะ
โซเฟอร์ ไปหาใบตอง โซเฟอร์บ่หมาน หาใบตองง่ายมาปก
อันนี้เมียหัวหน้าพี่น้อง โพดแล้ว นี่ สองกระตานี่ของเมียหัวหน้านี่ มึงแน่ อันไปพ้อบันวังหนึ่งหันนี่เฒ่าคัก ซุ่มเฒ่าก็เฒ่า โพดเฒ่าเหลีย
อีจงอางมันไปได้อันนี้ไหมล่ะ นี่ไหม
งัด อันมันอยู่เลิกหลายแหม งัดจนว่าขาดเครื่องคอรอ
เดี๋ยวมันสิออกไปเบิดดิ เดี๋ยวนี้คนบ่เข้า
งัดจนว่าขาดเครื่องคอรอ สองตานี่ของเมียหัวหน้า เอ้ยเนาะ มื้อเช้าคือสิซ้ำนี่เนาะ
เอาแต่ท่อน
เอาซ่อนท่อนใส่ตาใหญ่เนาะ แต่ว่า